คนนี้เขาก็เลิ่กลั่กเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมก็ไม่รู้ว่าเปิดใจแต่ไม่เปิดตัวหรือเปล่านะคะเนี่ยไปที่คนนี้ค่ะอาเล็กธีรเดชนะคะที่ได้ออกมาขอบอกเลยนะคะว่าที่ไม่มีงานคู่กับแฟนสาวอย่างโบเมลดาเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าอัพค่าตัวนะคะแต่ว่าเป็นเพราะเรื่องตารางงานที่ยังไม่ตรงกันค่ะ แอบแปลกใจไม่น้อยนะคะว่าทำไมคู่รักสุด in love อย่างอาเล็กธีรเดชกับหวานใจโบเมลดาไม่ค่อยจะควงแขนกันออกงานคู่โชว์ตัวให้แฟนๆได้เห็นกันเลยนะคะซึ่งก็ไม่รู้ว่าถ้ารับงานแพ็คคู่เนี่ยค่าตัวจะแพงขึ้นหรือเปล่าโดยงานนี้ทางหนุ่มอาเล็กเนี่ยก็รีบขอออกมาชี้แจงความจริงค่ะว่าตนเนี่ยยินดีรับงานคู่นะแถม rate ค่าตัวก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นด้วยนะคะยังคงเท่าเดิมแน่นอนค่ะแต่ที่ไม่เห็นเพราะว่าคิวงานที่ว่างไม่ตรงกันไม่ได้หวังว่าจะหากินกับกระแสข่าวเลยค่ะ
แต่จริงๆเรายังแทบไม่มีงานด้วยกันเลยนะฮะอืมใช่ถ้าเกิดสังเกตดูเรายัง ยินดีรับมันก็มีติดต่อมาบ้างครับผมแต่ว่า เอ่อ อาจจะยังไม่เหมาะหรือว่าคิวอาจจะไม่ได้คิวอาจจะไม่ชนกันเพราะว่าน้องก็ยุ่งมากเล็กก็ยุ่งมาก
เพราะว่าเราคู่กันแล้วค่าตัวมันพุ่งหรือว่ายังไง
จริงๆไม่เลยนะเพราะเล็กก็เคยคุยกับผู้จัดการแล้วว่าว่าเราไม่จำเป็นเพราะว่าเราก็มันก็คือการทำงานอย่างหนึ่งปกติของเราอะเราก็เราก็ไม่ได้ หนึ่งคือเราไม่ได้หากินกับกระแส ยังไม่เคยมาสัมภาษณ์สื่อคู่กันด้วยซ้ำเราไม่เคยเราไม่ได้แบบ คบกันเพื่อกระแสอะไรเงี้ยเอออะไรเงี้ยเพราะเพราะฉะนั้นมันก็คือตัวเราสองคนที่แค่คบกันเราทำงานเราก็เราก็ทำงานของเราเราก็ไม่ได้เอากระแสนั้นมาบวก บวกราคาหรืออะไรอย่างเงี้ย